สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟรีสไตล์โฟน สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ Andriod ตอนนี้มีการพบ bug ในแอป Google Message บนมือถือ Andriod ซึ่งมีผลเสียทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วขึ้น สาเหตุหลักๆ คือแอปนี้ทำให้กล้องทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาทำให้มือถือร้อนเร็ว และแบตเตอรี่หมดไวขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหา ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกเมนูแอป เลือกแอปทั้งหมด จากนั้นให้เพื่อนๆหาแอป Google Message แล้วกดเข้าไปที่หัวข้ออนุญาต ในหัวข้อสิทธิ์ของแอป ให้ปิดปุ่มตรงคำสั่งกล้องถ่ายรูป เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบตเตอรี่มือถือของเพื่อนๆหมดไว วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่มือถือของเพื่อนๆได้ อย่าลืมตรวจสอบกันด้วยนะครับ